สำหรับระเบิดนาปาล์มที่นำมาใช้กันในเช้าวันนั้น ฝ่ายเราถือว่าเป็นอาวุธต้องห้าม ทุกครั้งที่จะนำมาใช้ต้องขออนุญาตจากหน่วยเหนือระดับสูงเสียก่อน จะไม่ยอมให้นำมาใช้พร่ำเพรื่อถ้าสถานการณ์ไม่ฉุกเฉินหลายแรงจริงๆเช้าวันนี้อากาศดีมาก แดดทอแสงเจิดจ้า ข้าศึกยุติการเคลื่อนไหวที่รุนแรง แต่เรารู้ว่ามันยังอยู่เพราะยังมีการยิงขู่เข้ามาเรื่อยๆเมื่อฝ่ายเราเคลื่อนไหวให้เห็น แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าไม่มีอาวุธหนักอย่างเช่น อาร์ พี จี ไม่ได้นำมาใช้อีกเลย อาจจะหมดสต็อกหรือเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นเท่านั้น จริงๆแล้วช่วงนี้ฝ่ายเราน่าจะจัดกำลังออกกวาดล้างข้าศึกที่หลงเหลือไม่มากนัก และไม่สามารถเสริมกำลังเข้ามาได้ เพราะไอ้ปากหมาเฝ้าคุมเชิงระวังอยู่บนท้องฟ้าแต่ดูเหมือนว่าทุกคนอาจจะยังงงๆสับสนอยู่ คงทำได้แค่คุมเชิงยันไหวเท่านั้นเอง สี่ศูนย์หนึ่ง ยังคงวนเวียนอยู่กับเราไม่ยอมห่างไปไหน พลันผมมาฉุดคิดได้ถึงเรื่องเอ็กซเรย์บีคอนตอนที่พอสั่งกำชับนักหนาว่าจะเป็นตายหลายดียังไง ต้องนำกลับมาให้ได้ อย่าให้มันไปตกอยู่ในเมือมือของข้าศึกเป็นอันขาด แต่ตอนนี้มันซุกอยู่ใต้เตียงนอนของผมที่ข้าศึกกำลังเกาะอยู่หลังบ้าน หรืออาจจะเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วก็เป็นไปได้ อยู่ตายไปก็ต้องเอามันคืนมา ที่พอพูดคำนี้ออกมาคงไม่ได้หมายความแบบนั้นจริงๆ แต่ถ้ามีโอกาสผมก็อยากได้มันกลับมา แล้วจะเป็นใครไปไม่ได้ที่จะข้ามไปเอานอกจากเป็นผม เพราะรู้ตำแหน่งที่ซ่อนของมันดี แต่เมื่อผมเอาเรื่องนี้ไปหาหรือว่าจะข้ามไปเอาเครื่องเอ็กซเรย์บีคอน เพื่อนๆก็โวยวายเสียงลั่น มึงจะบ้าหรือ มึงลืมไปได้เลยไอ้เครื่องเหี้ยนี่ ไม่ต้องไปเอามันหรอกป่านนี้ไอ้แก้วมันเอาไปแดกแล้ว มันอยู่ในบ้านหลังนั้นมาทั้งคืน เฮ้ยกูซ่อนไว้อย่างดีมันไม่เห็นแน่ๆผมยืนยัน อย่างไรก็ตามเมื่อเสน่ห์ทราบเรื่องนี้ก็รับอาสาจะนำทหารหมู่หนึ่งข้ามไปเอามาให้ ผมปฏิเสธในความหวังดีเพราะไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ แฟก กินข้าวเอาแรงกันก่อน แล้วค่อยคิดอ่านกันแล้วกัน นายทหารปืนใหญ่คนหนึ่งที่เกาะติดกันอยู่ตลอดเวลากล่าวขึ้นมา ผมยกนาฬิกาขึ้นดูเวลา มันเป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกากว่า ลืมสนิทว่าตั้งแต่เช้ายังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยแม้แต่น้ำสักหยดเดียว ผมแกะกระติกน้ำออกมายกขึ้นดื่มเป็นครั้งแรก สายตามองไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง ก่อนจะขอทำธุระส่วนตัว โดยฝากให้ขนายที่แวะไปกินมาแล้วดูแล ก่อนจะเดินไปที่สอย อิ่มท้องเสร็จสรรพ ผมก็เดินกลับมาที่ขนายอีกครั้ง ช่วงนี้เงียบกันทั้งสองฝ่าย เรียกว่าถ้าไม่เห็นตัวจะไม่มีการยิงกันทั้งฝ่ายเขาฝ่ายเรา ผมมองไปที่บ้านหลังเดิมอีกครั้ง หมายตาไปที่จุดเก็บเครื่องเอ็กซเรย์บีคอน ประเมินสถานการณ์อย่างรอบด้านถี่ถ้วน ก่อนตัดสินใจเรียกจาเนมาวางแผนให้จัดกำลังคุ้มกันไว้สี่ห้านายเตรียมพร้อมเอาไว้ หากมีอะไรให้ช่วยระดมยิงไปยังฝั่งโน้นทางด้านขวาและทางด้านซ้ายของตัวบ้าน ระหว่างที่วิ่งข้ามไปเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและกดหัวข้าศึกเอาไว้ และทั้งยังสั่งให้ทหารริมถนนทั้งหมดให้เตรียมพร้อม คอยจับตาความเคลื่อนไหวของข้าศึกให้ดีเพื่อคอยคุ้มกันอีกส่วนหนึ่ง เมื่อทุกคนพร้อมปฏิบัติตามแผน ผมก็ก้มลงสำรวจตรวจตาตัวเองอีกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้เทน้ำในกระติกสองใบติดกับเข็นขับสนามด้านหลังออกเกือบหมดเพื่อให้เบาลง กระชับสายรัดหนังปลายซองปืนพกให้แนบแน่นกับโคนขาขวา ระเบิด เอ็ม ยี่สิบหก ทั้งสองลูกผูกติดกับสายเว็บเกียร์ด้านขวา สโมกหรือระเบิดควันที่ติดอยู่ด้านซ้าย เมื่อพร้อมผมจึงหันไปพยักหน้ากับพรรคพวกที่เฝ้าจับตามองดูอยู่ด้วยความห่วงใย ผมย่อตัววิ่งผ่านหลุมบุคคลหน้าแนวข้ามไปมุดหมอบอยู่ในคูข้างถนน เงยหน้ามองสำรวจฝั่งตรงกันข้ามตรงเรือนที่เคยนอน ซึ่งขณะนี้เงียบเชียบ พยายามสังเกตสิ่งผิดปกติทุกตารางนิ้วแต่ไม่พบความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น ผมปลดฝาซองปืนจุดสี่ห้าเลมินตันคู่กายออกมา พร้อมกระชากลูกเลื่อนขึ้นลำเบาๆไม่ให้เกิดเสียงดัง กระชับมันไว้ในมือ หันไปมองที่คณะ และเมื่อเสน่ห์พยักหน้าโบกมือเป็นสัญญาณ ผมสูดลมหายใจลึกๆเต็มปอด จับตามองไปยังที่หมายที่จะข้ามไป ตัดสินใจโผตัวปีนขึ้นไปบนถนน ก้มตัววิ่งข้ามถนนไปที่หน้าบ้านอย่างรวดเร็ว ผมใช้ตัวบ้านกำบังกาย พุ่งตรงไปที่ลานบ้าน ซุกตัวอยู่ใต้ต้นไม้หน้าบ้านใกล้แค่ไม้ที่เคยนั่งเล่นกันอยู่ มองเข้าไปในตัวบ้าน มันเงียบเชียบปราศจากความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น ผมตัดสินใจพุ่งตัวเข้าไปที่มุมขวาของตัวบ้านซึ่งเป็นจุดที่เคยนอน เสือกตัวเข้าไปหมอบราบอยู่ใต้เตียงที่เป็นไม้กระดานปูเรียงเอื้อมมือสายควานหาตัวเครื่อง ขวาได้สายรัดไนล่อนของมัน ลากออกมา หูแว่วได้ยินเสียงกุกกักด้านหลังบ้านซึ่งเป็นกระสอบทรายวางเรียงขวางกั้นอยู่ ผมไม่หันไปมอง รีบลนลานถดกายคลานถอยออกมาท่ามกลางเสียงปืนอาก้าและ เอ็ม สิบหก ดังขึ้นมาชุดใหญ่ ติดตามด้วยเสียงระเบิดตูมใหญ่ที่หลังบ้าน ฝ่ายเรา คงกดด้วย เอ็ม เจ็ดสิบสอง เข้าใส่ให้แล้ว พอถึงตอนนี้เสียงปืนเสียงระเบิดดังเซ็งแซ่ชนิดแก้วหูลั่นเปลี้ยแยกไม่ออกว่าเสียงอะไรเป็นเสียงอะไร ผมไม่ฟังเสียงผุดลุกขึ้นทันทีก้มตัวลงต่ำใส่ตีนหมาวิ่งผ่านลานหน้าบ้านเต็มเหยียด ข้ามถนนกลับมาโดดผลุงลงไปในร่องระบายน้ำข้างถนน หอบหายใจฟืดฟาดเหมือนกับหมาหอบแดด ห่างจากจุดเริ่มต้นที่เดิมประมาณสิบกว่าเมตร แน่นอนในมือซ้ายของผมมีไอ้เครื่องที่ลูกพี่หัวหน้าสกายกำชับสั่งนักสั่งหนาติดมือมาด้วย ผมชะเง้อมองไปฝั่งโน้นที่เพิ่งจะข้ามมาและหันไปมองจุดที่พวกเราปักหลักกันอยู่ เห็นเสยุทธนินซึ่งหายไปพักหนึ่งกลับมารวมอยู่ในกลุ่มด้วยขนายบุยใบพร้อมกวักมือเรียก ผมก้มตัววิ่งย้อนกลับมาที่จุดเดิมก่อนข้ามไป เป็นไงลูกพี่ เจอไอ้แก้วในบ้านไหม มันเป็นคำถามจากนายทหารคนหนึ่งสวมหมวกเหล็กถือ เอ็ม สิบหก คอยยิงคุ้มกันให้ ได้ยินแต่เสียง มันก็อยู่หลังบ้านนั่นแหละ ผมตอบ พร้อมเก็บเจ้าลิมินตันคู่กายกลับคืนเข้าซองหนังโดยไม่ลืมเซฟ ก่อนปัดฝุ่นออกจากตัวเสื้อหิ้วเครื่องเจ้าปัญหามาสมทบกับพวกที่เดิม เฮ้ย มึงแน่โว้ย เหมือนในหนังอย่างที่มึงว่าเลย เป็นเสียงแย่มาจากขนาฟ เอออย่าลืมตุ๊กตาทองของกูกันแล้วกัน ผมหัวเราะเฟือนๆ สนุกเสมอไรล่ะที่เสียงข้ามไปประชิดติดกับข้าศึกขนาดนั้น นี่ถ้าไม่ห่วงภาระรับผิดชอบไอ้เครื่องบ้าๆนี่ ผมคงไม่เล่นด้วยอย่างเด็ดขาด เจอพวกมันไหม เป็นเสียงถามจากนายทหารท่านหนึ่ง ไม่เจอครับ แต่มันอยู่หลังบ้านนั่นแหละครับได้ยินเสียงดังกุกกักอยู่ข้างหลังโน่น แม่น่าจะเอาระเบิดหยอดใส่มันซะเลย ผมหยอดใส่มันตั้งแต่เช้าแล้วไงครับหัวหน้า ผมทำเป็นไขสือตอบกลับไป ปัดโธ่ รอดกลับมาได้ก็บุญแล้ว ใจคอจะให้แฟกคนเดียวข้ามไปสู้กับไอ้แซปเปอร์ทั้งฝูงหรือยังไง เอาแฟก ดื่มแก้คอแห้งสักหน่อย เป็นเสียงจากนายทหารอีกคนพูดตัดบท และยื่นตูดกระติกน้ำอลูมิเนียมให้ ผมรับมากระดกยกขึ้นดื่มแต่ก็ต้องสำลักพรวดออกมาทันที โอ้โหหัวหน้า นี่มันแม่โขงนี่ ก็ใครบอกว่าหนามล่ะ ไหนไหน ผมขอพิสูจน์หน่อยสิว่ามันเป็นอะไรกันแน่ มันเป็นเสียงจากขนายที่ยื่นมือมาแย่งกระติกใบนั้นไปจากผม แล้วก็ยกขึ้นดื่มอักอักไม่ยอมหยุด ก่อนที่เจ้าของกระติกจะแย่งคืนไป พอแล้วพอ ยิ่งเหลือน้อยอยู่ แล้วมันปิดล้อมอยู่อย่างนี้หมดแล้วหมดเลยไม่รู้จะไปหาที่ไหน โอ้โหแม่โขงจริงๆด้วย ขนายพูดหน้าตายพร้อมกับเอามือเช็ดปากเรียกเสียงหัวเราะจากพรรคพวกที่ยืนเรียงรายกันอยู่ ลืมกันไปเลยว่าทางฝั่งโน้นแค่ข้ามถนนไปนิดเดียวยังมีพวกข้าศึกคอยจ้องเล่นงาน รอจังหวะที่จะจวกพวกเราอยู่ ช่วงนั้นรู้กันแล้วว่าพวกเราถูกพวก sapper ที่ผ่านการฝึกมาอย่างดีเข้าโจมตีเมื่อตอนตีสามที่ผ่านมา ผบ.หมวดเล่าว่า พวกมันตัวผอมๆขาวซีดนุ่งผ้าเตียวไม่สวมเสื้อ เดินลุยกันมาเฉยเลย ทหารบอกว่ามันเหนียวยิงไม่เข้า เมื่อกดเคโมเข้าใส่ก็ด้านไม่ระเบิด เจอบังกะโลตอร์ปิโดเข้าใส่อีก สิงอมควันทั้งหลายก็เลยขวัญกระเจิงแผ่นหนีกันอุตลุด ผมว่า ไอ้ที่อ้างโน่นอ้างนี่เพราะมันอยู่บริษัทตาแหกซะมากกว่า มีที่ไหนยิงไม่เข้า และไอ้เคโมที่ว่ามันไม่ระเบิดน่ะไม่รู้มันเคยตรวจสอบเช็คสายกันบ้างหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆถ้ามันไม่ประมาทก็คงไม่แตกกันง่ายๆแบบนี้ เป็นเสียงบ่นพึมพำจากนายทหารท่านหนึ่ง ผมเองคิดว่านายทหารท่านนี้พูดไม่ผิดความเป็นจริง พวกเราเคยอยู่กันอย่างสะดวกและสุขสบายกันมานาน จนส่วนใหญ่ชะล่าใจกลายเป็นความประมาทไป เพราะคิดว่าไม่ได้อยู่หน้าแนวหน้าสุด จึงไม่ได้เตรียมพร้อมตั้งมั่นเพื่อต่อสู้ป้องกันตัวเองตลอดเวลา ทำให้ฝ่ายข้าศึก ซึ่งได้เตรียมการมานานและวางแผนมาอย่างดีบุกเข้าประชิดตัว สามารถเผด็จศึกฝ่ายเราได้แบบนกกระจอกยังไม่ทันจะกินน้ำหรือม้วนเดียวจบ แต่ก็ยังดีที่เรายังข้ามมารวมตัวรักษาฐานที่มั่นฝั่งตานีไว้ได้ ไม่อย่างนั้นทั้งหมดคงลูดลงปากเซกันลอยแพพวกที่อยู่หลักที่ยี่สิบเอ็ดให้ประสบกับชะตากรรมอยู่ในเงื้อมือของข้าศึกกันต่อไป ผมนำเครื่องเอ็กซเรย์บีคอนไปเก็บเอาไว้ที่สอย แม่โขงเพียวๆทำให้เลือดลมหมุนเวียนไหลแรง รู้สึกสดชื่นขึ้นมาบ้าง นกกระเต็นสี่ศูนย์หนึ่ง ยังคงบินบนเวียนสังเกตการอยู่รอบๆแต่คงไม่เห็นความเคลื่อนไหวใดๆ เพราะถ้าเห็นก็คงรายงานเราหรือนำเครื่องบินมาถล่มแล้ว ผมทราบดีว่าข้าศึกรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง ต้องพลางตัวตั้งมั่นรวมตัวกันอยู่อย่างมิดชิด ถึงแม้เราจะทิ้งระเบิด ซี บี ยู และนาปาล์มหลายสิบระลอก เมื่อเช้านี้ได้สร้างความเสียหายและช่วยหยุดยั้งข้าศึกไว้ได้ระดับหนึ่ง แต่เราจะประมาทไม่ได้ เชื่อว่า ข้าศึก ยังคงตั้งป้อมอยู่ในระยะประชิดติดกับเราคุมเชิงไม่ได้หนีไปไหนไกลขณะได้วิทยุตรวจสอบไปยังหน่วยต่างๆ ก่อนจะหันมาบอกว่า เฮ้ย กูเช็คหมดแล้ว พวกเราไม่มีใครเป็นอะไร ข้าศึกมันตอดนิดตอดหน่อยเท่านั้น มีเราโดนยำใหญ่อยู่คนเดียว ผมพยักหน้า เพราะเท่าที่ฟังวิทยุในเครือข่ายของเรามาตั้งแต่เช้า ก็รู้ดีว่าที่อื่นเขายังอยู่ดีมีสุขตามสมควร ถึงจะถูกข้าศึกคอยยิงกดหัวไว้ก็ตาม ที่ชัยบุรีและล่องแจ้งข้าศึกจะชะลอการลบลุก เพราะสมรภูมิทั้งสองเป็นภูเขาสูงชันไม่มีถนน การเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์และกำลังพลของข้าศึกเป็นไปได้ยาก ไม่สะดวก ฮานอยจึงพยายามหลีกเลี่ยงทำศึกในฤดูนี้ แต่ที่ปากเซนั้นผิดกัน เพราะนอกจากการสู้รบส่วนใหญ่จะอยู่ในที่ราบแล้ว การคมนาคมสะดวก ถนนหนทางเข้าถึง หน้าฝนจึงไม่เป็นอุปสรรค ไม่เป็นปัญหาให้กองพลที่ เก้าหกแปด เจ้าทิน ผู้ตั้งมั่นอยู่ในลาวตอนใต้มาช้านาน ตั้งแต่เดียนเบียนฟูยังไม่แตก ออกมาลบลุกสู้ศึกได้อย่างสบาย เหตุการณ์เป็นไปตามที่คาดหมายข้าศึกต้องการจะตัดหลังปิดล้อมบก.ส่วนหน้าให้ขาดออกจากปากเซ ซึ่งจะทำให้ทหารอีกหลายกองพันที่อยู่ข้างหน้า ตั้งแต่หลักที่ สิบสอง ถึงหลักที่ ยี่สิบเอ็ด และสำละทราย จนต้องลอยลำอยู่ไม่ได้ ต่อจากนั้นก็สามารถเข้าบทขยี้ได้ตามอำเภอใจ เราคงต้องสูญเสียอย่างหนัก อาจจะต้องแตกถึงขั้นกลับไปอยู่ที่หลักที่แปด ซึ่งเป็นเส้นเขตแดนที่ข้าศึกขีดไว้ให้เหมือนเดิม มันเป็นวงจรอุบาท เป็นวัฏจักรซ้ำซากที่เกิดขึ้นในสมรภูมิลาวใต้บ่อยมาก ดังนั้นเราต้องรักษาฐานที่มั่นตรงนี้ไว้ให้ได้ ถ้าไม่อยากเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กันทั้งหมดอีกครั้ง ในช่วงนี้ เวลานี้ ทุกคนตกที่นั่งเดียวกัน ไม่สามารถขยับเพื่อหากำลังเสริมมาจากที่ไหนมาช่วยได้ ต้องช่วยตัวเองไปก่อน ช่วงเย็น ผมและขนายสะพายวิทยุมาที่ริมถนนด้านตะวันออก ตรงข้ามจุดที่ข้าศึกบุกเข้ามาเมื่อคืน และได้ขอให้ สี่ศูนย์หนึ่ง นำฝูงเตซาวแปดถล่มสั่งลาจุดที่คาดว่าข้าศึกหลบซ่อนตัวกันอยู่ โดยมีทหารจากกองร้อยที่หนึ่งพันหกหนึ่งสี่ที่เผชิญหน้ากับข้าศึก คอยช่วยชี้ที่จุดสงสัยว่าข้าศึกจะหลบซ่อนเราอยู่ เราไม่ได้หวังผลจากการทิ้งระเบิดครั้งนี้มากนัก แต่เล็งเห็นผลเลิศด้านขวัญและกำลังใจซะมากกว่า เย็นวันนั้น หลังเสยุทธนินเรียกผบ.ร้อยที่หกหนึ่งสี่และผบ.หมวดระวังป้องกันตานีมาประชุมสั่งการแล้ว ทุกคนต่างเตรียมตัว มีการปรับปรุงเสริมที่มั่นให้แข็งแรง บรรดานายทหารต่างพากันแยกย้ายไปตรวจแนว กำชับให้ทหารเสือพรานเราตั้งมั่นอยู่ในความเตรียมพร้อม เฝ้ารอรับการโจมตีของข้าศึก ซึ่งคาดเดากันไม่ออกว่าจะมาในรูปแบบไหนยังไง เหล่าทั้งสองค่อนข้างเครียด และผมเองก็ไม่ได้พักผ่อนหลับนอนมาตั้งแต่ก่อนตีสาม แต่ไม่ง่วง สถานการณ์มันบีบบังคับให้ต้องตื่นตัวอยู่ตลอด คอยเฝ้าฟังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งทางวิทยุ และสังเกตการความเคลื่อนไหวของข้าศึกอีกฟากถนนสาย ยี่สิบสาม ฝั่งตรงกันข้ามของเราตลอดเวลา พระอาทิตย์ลับหายไปทางปากเซ ความมืดเริ่มเข้ามาปกคลุมแทนที่ อากาศเริ่มเย็นแต่ไม่หนาว เราสองคนรีบหาอะไรรองท้อง เสร็จแล้วมานั่งคุมเชิงกันอยู่ที่หน้าวิทยุ ส่วนนายทหารคนอื่นๆก็จับกลุ่มชุมนุมกันอยู่ด้านในไม่ห่างจากโต๊ะวิทยุของตานี คอยเฝ้าฟังเหตุการณ์ในสมรภูมิด้วยใจจดจ่อเช่นกัน ทั่วทั้งสมรภูมิยังเงียบอยู่ มันเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงรายงานการสู้รบ หรือการยิงลูกยาวเข้ามารบกวนจากเครือข่ายวิทยุของช่องแฟกและของทหารเสือพรานแต่อย่างใด จบตอนที่สิบแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ